ค้างไว้มันจะได้ตังค์ติ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับพรรณภาขาเลาะเนาะค่ะ มื้อนี้กะจิพาทุกคนมาเบิ่งวิธีการเนาะค่ะ เฮ็ดหน่อไม้ซิ่งเนาะค่ะ หน่อไม้ซิ่งเป็นจั่งใด เป็นถุงจั่งซี้เนาะค่ะ หน่อไม้ซิ่งค่ะ มื้อนี้จิมาบอกวิธีการแล้วก็เคล็ดลับเนาะค่ะ เฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยจะได้อยู่เป็นปีเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่นี่กะหน่อไม้อร่อยนะคะ หวาน ไม่ต้องใส่น้ำตาล ไม่ต้องใส่อะไรเนาะค่ะ หน่อไม้มันหวานอยู่แล้ว เดี๋ยวจิมาบอกวิธีเฮ็ดเนาะค่ะ ก่อนอื่นหน่อไม้ที่เป็นหน่อแบบนี้เนาะค่ะ เราจะมาทำการต้มก่อนค่ะ ต้มแล้วก็มาปอกเนาะค่ะ ค่ะ เราต้มเสร็จเราก็มาปอกเนาะค่ะ ปอกแล้วก็เหลาแบบนี้เนาะค่ะ นี่ เดี๋ยวตอนนี้เราจิใส่ถุงค่ะ ใส่ถุงแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนำมัดหนังยางเนาะค่ะ แล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ เดี๋ยวจิพาเฮ็ด เดี๋ยวเฮ็ดไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ ตอนนี้ อันนี้เป็นหน่อสดเนาะค่ะ พี่น้อง เตรียมต้มเนาะค่ะ ว่าเราเอามานึ่ง นึ่งจั่งซี้เลยเนาะค่ะ นี่ จั่งซี้แหละ เรานึ่งไป เฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็คือนึ่งเข้าไป ค่ะ หลังจากเรานึ่งสุกแล้วเนาะค่ะ จะสังเกตเบิ่งจะมีน้ำใสๆ เนาะค่ะ ออกมาจากน้ำหน่อไม้ ซึ่งเราบ่ได้ใส่น้ำเข้าไปเนาะค่ะ นี่ อันนี้คือน้ำใสๆ นี่น้ำออกมาแล้ว อันนี้คือนึ่งเสร็จแล้วเนาะค่ะ เสร็จปุ๊บเราก็เอาออกมา เอามาซ้อนถุงค่ะ แล้วก็มัดปากไว้เนาะค่ะ แขวนไว้ลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้คือสำเร็จแล้ว รับประกันเนาะค่ะ อยู่ได้ 1 ปีแน่นอนค่ะ แล้วก็บ่มีเน่าเนาะค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ